สาธุสาธุสาธุสายธรรมสายบารมีปู่ศรีสุทโธนาคราช เจ้าย่าศรีประทุมมานาคินีณวังนาคินคำชะโนดดินแดนพรหมประกายโลก กาลครั้งหนึ่งน้ำท่วม วังนาคินคำชะโนด บันทึกไว้ในจิต บันทึกไว้ในใจ บันทึกเรื่องราวตำนาน น้ำท่วมวังนาคินคำชะโนด ให้เราท่านทั้งหลาย น้อมจิต น้อมใจ น้อมกายวาจาใจเข้ามา รับดูรับชม รับดูรับชมว่าการละครั้งหนึ่ง น้ำได้ท่วมในวังนาคินคำชะโนด เป็นคติธรรม เป็นคติที่ทำให้เราท่านทั้งหลาย น้อมนำ ความดีต่างๆที่เราได้สร้างในวังนาคินคำชะโนด การเดินทางมากราบมาไหว้พ่อปู่ศรีสุโธนาคราช เจ้าย่าศรีประทุมมา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ในวังนาคินคำชะโนด ให้เราท่านทั้งหลายได้หวนระลึกนึกถึงบุญบารมีที่เราได้สร้าง กับองค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราช เจ้าย่าศรีประทุมมานาคินี และนาคราชตระกูลทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเอรรปัฏฐชพยาบุตตะกันหาโคตมะวิรูปักษ์ ให้พึงระลึกไว้เสมอ การเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏนี้ วิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ วังนาคินคำชะโนด ก็ตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์นั้นเช่นกัน คือทุกขังอนิจจังอนัตตา ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ ความที่มีตัวตนนั้นไม่จีรังยั่งยืน มีสุขก็มีทุกข์ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ เช่นเช่นที่ท่านทั้งหลายได้เห็นว่าการละครั้งหนึ่ง น้ำก็ได้ท่วมในวังนาคินคำชะโนด ให้น้อมจิตน้อมใจ ระลึกนึกถึง ในเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น ให้นำเป็นคติธรรม ให้นำเป็นพลังจิต ให้นำเป็นพลังใจ ความผูกพันที่เรามีต่อพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช เจ้าย่าศรีประทุมมานาคินี หรือนาคราชตระกูลทั้งหลาย พงเผ่าพันธุ์แห่งพญานาคราช เราจงน้อมจิตน้อมใจถวายบุญบารมี ที่เราได้สั่งสมบุญบารมี ตั้งแต่อดีตชาติหลายภพหลายชาติ จนเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในเมืองมนุษย์ ที่พระพุทธองค์ ทรงบัญญัติไว้ องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์ประเสริฐ การเกิดเป็นมนุษย์นั้นได้ยากยิ่งที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ ในเมื่อเราได้กราบไหว้องค์พญานาค พ่อปู่ศรีสุโธนาคราช เจ้าย่าศรีปทุมมา และนาคราชตระกูลทั้งหลาย เราจงสำนึกไว้ตลอดเหล่าพญานาคราชทั้งหลาย หรือแม้แต่องค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราช เจ้าย่าศรีปทุมมา นาคราชตระกูลทั้งหลาย มีความปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเกิดเป็นมนุษย์ ตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราองค์ศาสดาเอกของเราท่านทั้งหลาย ฉะนั้น การที่เราได้มากราบมาไหว้ในวังนาคินคำชะโนด สิ่งหนึ่งสิ่งใดจงส่งบุญบารมีถวายแด่พ่อปู่ศรีสุโธนาคราช เจ้าย่าศรีปทุมมา เราท่านทั้งหลายเดินทางมาวังนาคินคำชะโนด กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันคือ ยุคแห่งโควิด ที่ได้ทำให้วังนาคินคำชะโนด ปิดเป็นระยะเวลาก็ ห้าเดือนกว่าแล้ว ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมนี้ถ้าท่านใดจำได้เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นประมาณปลายปี ห้าเก้า ย่างก้าวเข้าสู่ปี หกสิบ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอีกหลายรูปแบบ เราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ แต่เราสามารถที่จะสร้างเกราะป้องกันสร้างคุณงามความดี ที่เรามีความศรัทธาต่อองค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราช เจ้าย่าศรีประทุมมา และนาคราชตระกูลทั้งหลาย พญานาคราช พระพุทธองค์ขนานนามให้ก่อนบวชพระต้องบวชนาค นี่ความพิเศษที่เราได้รับมากกว่าองค์มหาเทพใดๆ หนึ่งเดียวที่พระพุทธองค์บัญญัติให้คือก่อนบวชพระต้องบวชนาค ดังนั้นเราสายยานแห่งนาคราชทั้งหลายจงหมั่นสร้างคุณงามความดีปู่สุธรรม ฝากช่อง YouTube ด้วย ฝากกดติดตาม ท่านทั้งหลายพากันน้อมจิตน้อมใจเข้ามา เคารพสักการะ องค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราช เจ้าย่าศรีประทุมมานาคินี เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเราท่านทั้งหลายไม่ได้เดินทางมากราบมาไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา ปู่สุธรรมจัดทำ YouTube ช่อง YouTube ขึ้นมา ช่องบารมีปู่ศรีสุโธนาคราช ปู่สุธรรม ให้ท่านทั้งหลายได้รับดูรับชมเป็นบุญเป็นบารมี เคารพสักการะ ให้เกิดฤทธิ์เกิดเดชอิทธิฤทธิบุญญฤทธิ์ปาฏิหาริย์กายศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์ให้ใจศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านทั้งหลายแคล้วคลาดปลอดภัย จากโควิด กลายเป็นโคพระศิวะโคเงินโคทอง ให้เจริญในสัมมาอาชีพ ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินโชคลาภ อธิษฐานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จ ให้สำเร็จสำเร็จให้สำเร็จสำเร็จ สำเร็จด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกาสามาอุสังวิสุโลปุสาภุภาปุสีโทนาโคยะสีปทุมมานาคินีนชาลิติจุติจุตังหังพุทโธนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนชาลิติเฮงเฮงดังดังปังปังรวยๆเด้อท่านทั้งหลายสาธุสาธุสาธุ